กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผม ก็วันนี้จะไปรีวิวรถกลางแดดกันไม่ไหวนะเพราะว่าช่วงนี้อากาศเย็นมากเรียกได้ว่าใน ห้องทำงานนี่คือไม่เปิดแอร์ฮะเพราะว่าขนาดเปิดพัดลมยังเย็นเลยนะ ก็ถ้าใครอยากมาเที่ยวแถบ เขาภาคอีสานนะหน้านี้ดีมากเลยครับทุกท่านแต่ว่า เตรียมจะล็อกดาวน์อีกแล้วโควิดนะครับโควิดเริ่มมาอีกแล้วก็อย่าลืมนะครับใส่แมสใส่อะไรด้วยเพราะว่าอันเนี้ยที่ผมอะถ่ายคลิปไม่ได้ใส่แมสเพราะว่าผมอยู่คนเดียวเพราะว่าผม ก็ไม่รู้ว่า ถ้าไม่ใส่แมสเนี่ย คือเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ถ้าใส่แมสเนี่ยเดี๋ยวมันจะฟังไม่ค่อยชัดนะก็เลยไม่ใส่แมสถ่ายคลิปนะครับแต่ว่าถ้าปกติอยู่โชว์รูมตอนนี้ก็ใส่ละเมื่อวานก็เพิ่งไปซื้อตุนมา สี่ห้ากล่องซื้อเจลซื้ออะไรมาเรียบร้อยเลยนะและที่สำคัญทุกท่านเมื่อวานไปร้านค้าร้านหนึ่งครับผมคือตอนหน้านั้นน่ะที่เคยไปซื้ออ่ะมันกล่องประมาณ แปดเก้าสิบ บาทนะแมสกล่องหนึ่งประมาณ แปดเก้าสิบ บาทแต่พอเมื่อวานนะเริ่มมีโควิดระบาดนะครับเขาเคลียร์แมสอ่ะลงจากชั้นวางเลย แต่กำลังทำราคาใหม่ <laughs> ทั้งที่สินค้านะเป็นสินค้าที่วางอยู่ก่อนหน้านั้นนะครับซึ่งเป็นราคา แปดสิบเก้าสิบ บาทก็คือเขาเรียกว่าอะไรช่วงโอกาสอ่ะก็เลยเอาแมสลงเตรียมขึ้นราคานะไปถามเขาเขาก็บอกว่ายังขายราคาเดิมอยู่ค่ะเพราะว่าอะไรเปลี่ยนราคาไม่ทัน <laughs> นะไม่ว่ากันก็แล้วแต่โอกาสละกันนะโอเคแต่ว่าก็หาซื้อเตรียมไว้ละกันก็วันนี้นะครับจะพามาดูตอนเดียวนะครับผมเป็นตอนเดียว LDa นะตอนเดียว LDa เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับผมนี่ครับ เป็นไงตอนเดียว LDa LDa จริงไหมครับทุกท่าน ล้อนะ LDa นะครับผมก็ต้องบอกว่าตอนเดียวคันนี้นะครับทุกๆท่าน จะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะนี่ถ้าดูข้างตัวรถจะรู้ได้ไง หนึ่งจุดเก้า คือถ้าเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า นะครับ คำว่า Spark เนี่ยจะไม่มีตัวเลขต่อ นะจะไม่มีตัวเลขต่อแต่ถ้าเป็น สามพัน น่ะมันจะเป็นแบบคันนี้ฮะ นี่ถ้า สามพัน จะเป็นแบบคันนี้ จะมีตัวเลข สามจุดศูนย์ ต่ออยู่ด้านท้ายนะครับมีตัวเลข สามจุดศูนย์ ต่ออยู่ด้านท้ายแบบนี้อันนี้คือเครื่อง สามพัน นะครับผมเนาะก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาเป็น LDA ยังไงนะครับผมก็ต้องบอกว่าตัวนี้จริงๆแล้วนะครับราคาเขาเนี่ยจะอยู่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นสองพัน นะ เกรดของเขาจะมีให้เลือกสองเกรด B กับ S ไม่มี LDA นะฮะทุกท่านนะถ้าตัว B เนี่ยกันชนหน้ามันจะเป็นสีดำ นะครับกันชนหน้าเป็นสีดำแล้วก็ภายในเนี่ยพวกกระจกไฟฟ้าของเขาเนี่ยจะเป็นกระจกมือหมุน นะสำหรับตัว B แต่ว่าตัวนี้ฮะเป็นตัว S นะครับก็เลยจะเป็นกันชนหน้าเนี่ยเป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้นะครับ อ่าก็จะมีไฟหน้า multi-reflector กระจังหน้าสีเทา อันนี้คือ option ที่ให้มาจากโรงงานนะแล้วก็ดูมีไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็มีช่องรองรับไฟตัดหมอกก็ต้องบอกว่าผมเคยทำคลิปไปให้ทุกท่านดูแล้วสำหรับความสว่างแล้วก็ลำแสงของเจ้าตัวไฟหน้าตัว multi-reflector นะครับก็ถ้าอยากรู้ว่าแสงเป็นยังไงความสว่างประมาณไหนก็ไปย้อนดูคลิปได้นะครับผมนะย้อนดูคลิปได้เลย คันนี้นะครับผมนี่ เป็นงานเดิมๆไหมสวยไหม นะครับก็ต้องบอกว่าคันนี้เป็นแบบแต่งสไตล์เดิมๆนะครับแล้วก็ลูกค้าเนี่ยจริงๆอ่ะมาจากโรงงานนะครับคุณผู้ชมมันจะเป็นล้อกระทะมานะนี่เป็นล้อกระทะแบบคันนู้น เห็นไหม นี่ แต่ว่าอันนี้ไปเปลี่ยนแม็กมาแล้วนะครับเป็นแม็กเจ้าตัวของ LDa นะเป็นแม็ก LDa นะครับคือเดิมๆของรถเขาเนี่ยจะไม่มีเกรด LDa นะถ้าเป็นตอนเดียวครับ ซึ่งข้อดีของล้อแม็กครับมันจะช่วยระบายความร้อนเวลาที่วิ่งกลางไกลๆเหยียบเบรกเยอะๆอะไรพวกนี้ครับแล้วก็คันนี้คือลูกค้าเนี่ยไม่ได้ไปบรรทุกหนักมากนะครับลูกค้าขายของตามตลาดนัดแล้วก็เหมือนประมาณว่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรมีปลูกผักนะครับก็คือจะส่งเอาผักอ่ะจากสวนอ่ะไปขายตลาดคือไม่ได้บรรทุกแบบ ขนาดแบบว่าใส่คอกเนี่ยเพลาลอยไง นะครับก็จะบรรทุกไม่ได้หนักมากนะครับก็เลยใส่แม็กเป็นแม็กเดิมๆของโรงงานนะครับซึ่งอันนี้ก็เอาล้อกระทะเนี่ยไป turn มานะครับไป turn เป็นแม็กของตัว LDa มานะครับแม็กตัวนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะเป็นแม็กของ LDa นะครับซีรีส์ยางที่ใส่ก็เป็นเดิมโรงงานเลยครับ สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบขอบสิบหกนะครับนี่แล้วก็ยาง Bridgestone ก็คือเห็นไหมยางนี่แดงๆยังอยู่เลยนะครับยางก็คือยางป้ายแดง นะครับที่เวลาแบบว่าอ่าคนที่ออก LDA ไปแล้วเนี่ยไปเปลี่ยนเป็นแม็กแต่งครับคือรถพวกนั้นก็ยังไม่ได้วิ่งเหมือนกัน นะก็เต็มที่ก็เลขกิโลประมาณ หกเจ็ด กิโลแล้วก็ไปเปลี่ยนแม็กแต่งเราก็ไป turn ชุดนั้นมามันก็เป็นป้ายแดงเพราะว่า อันเนี้ยมันจะได้ความสูงเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะ นะครับมันจะได้เป็นความสูงเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อยเพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็น ขอบสิบหกนะครับแต่ตัวล้อกระทะเดิมๆเป็นขอบสิบห้า นะครับนี่ ก็จะประมาณนี้นะมีไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับโลโก้สติกเกอร์สปาร์คตอนเดียว กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะถ้าเป็นเกรดตัว S นะครับเป็นเกรดตัว S นะแล้วก็ตัวนี้นะตัวมือเปิดเนี่ยเป็นสีดำนะครับวัสดุสีดำอันนี้จากโรงงานไม่ได้ใส่ตัวครอบนะเราก็เลยใส่ตัวจานรองเนี่ยเป็นสีดำให้ นะครับมันจะได้ดูเป็นสีดำแบบชุดเดียวกัน นี่เป็นไง กระบะก็ใส่ให้เรียบร้อยนะครับลูกค้าเนี่ยรู้สึกว่าคันนี้จะไปใส่คอกเนี่ยคอกที่เป็นแบบเสมอ เสมอหัวเก๋งแมลงวันมาเกาะ นะเป็นคอกเสมอหัวเก๋ง ก็ไม่ต้องคันนี้ที่ลูกค้าใช้เนี่ยไม่ได้บรรทุกหนักนะครับก็ไม่ต้องไปเสริมแหนบไปทำอะไรเลย นี่ ใส่กันชนท้ายให้เรียบร้อยยังไม่ได้แกะออก นะครับยังไม่ได้แกะออกเดี๋ยวต้องแกะให้ลูกค้านะครับหรือจะไม่แกะไปก็ได้จะได้รู้ว่าของใหม่ของเราขายของใหม่ <laughs> นะเราขายของใหม่นะครับผม นี่ ใส่ได้เยอะนะตอนเดียวครับถ้า คือลูกค้าเนี่ยก่อนหน้านี้ก็มีแคปอยู่คันหนึ่งแล้วนะครับก็เลย อยากเอาตอนเดียวไปใช้น่าจะต้อง คือของไม่ได้หนักแต่น่าจะใส่เป็นแบบจำนวนเยอะฮะ นะ นี่ เดี๋ยวพาไปดูภายในกันครับทุกๆท่าน นี่ ภายในก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ ทุกท่านดูนะขนาดเป็นรถตอนเดียวอ่ะยังใส่วัสดุบุนุ่มมาให้เลยนะครับวัสดุบุนุ่มอันนี้เป็นเป็นผ้านะครับผม นี่เห็นไหม มีกระจกไฟฟ้าขึ้นลงนะครับให้นะครับออโต้ฝั่งคนขับออโต้ลงนะครับแต่ตอนขึ้นเนี่ยจะยังไม่ออโต้นะ อันนี้ปรับกระจกขึ้นลงด้านซ้ายนะครับล็อกประตูปลดล็อกประตู ส่วนตัวนี้กระจกมองข้างดูฮะถ้าท่านซื้อตัว S นะครับนอกจากกระจกไฟฟ้าที่ได้แล้วเนี่ยท่านก็จะได้นี่ด้วยกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าได้ นะครับนี่ เบาะนะครับเป็นเบาะหนังเขา นี่เห็นไหม แบบนี้นะครับเพราะว่ารถตอนเดียวเนี่ยเขาจะค่อนข้างที่จะเป็นรถใช้งานเขาก็เลยใส่ใจรายละเอียดในการผลิตรถให้มันดูแลง่าย นี่ตรงนี้ก็จะเป็นแบบคล้ายๆน่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรหนัง พี วี ซี ประมาณนั้นแหละ นะครับหนัง พี วี ซี นะแล้วก็คอนโซลนี่ นะถึงแม้ว่าตอนเดียวตัวนี้นะครับก็จะดูเมนูได้ ได้หลายอย่างนะทุกๆท่านนะเดี๋ยวผมให้ดู ผมขึ้นไปบนรถก่อน นี่ สามารถดูได้หลายอย่างเลยนะครับเลขกิโล ทริป A trip A นะแล้วก็ trip B นี่ trip A trip B นะครับ ดูเลย การสิ้นเปลืองน้ำมันในขณะขับขี่อยู่ได้ นะครับดูนี่ ระยะทางที่สามารถขับได้คำนวณจากน้ำมันในถัง ก็ดูได้นะครับ เห็นไหมดูได้หลายอย่างนะครับ นี่วันที่ เวลา แล้วก็เลขกิโลนะครับผม นะแล้วก็คันนี้นะครับถ้าเป็นตัวตอนเดียวเนี่ยเขาก็ใส่วิทยุมาให้เครื่องเล่น ซี ดี นะครับรองรับเสียบ ยู เอส บี นี่ได้ใส่แผ่น ซี ดี ได้นะครับ แอร์นะครับก็จะเป็นความเย็นพัดลมแล้วก็ตัวเลือกช่องทางที่แอร์ออก นะครับส่วนอันนี้นะครับเป็นตัว เปิดปิดการทำงานของคอมแอร์นะครับตรงนี้นะ นี่ คันนี้เป็นเครื่อง พันเก้าร้อย ครับแน่นอนครับหกเกียร์แล้วนะครับเกียร์หนึ่งเวลาเข้าเกียร์ถอยหลังก็ยกตรงนี้ดันให้สุดผลักขึ้นไปข้างหน้า ก็จะเป็นเกียร์ถอยหลัง นี่ประมาณนี้เลย เห็นไหมภายในนะครับเบาะตัวนี้มันจะเลื่อนหน้าเลื่อนหลังไม่ได้นะครับทุกท่านแต่จะปรับเอนได้แต่ไม่ได้เยอะมากนะปรับเอนได้นิดหน่อยนะครับผม บนข้างบนเพดานก็มีไฟส่องแผนที่ให้ กระจกมอง ข้างหลัง นะครับ ที่บังแดดที่บังแดดยังไม่มี ไอตัวนี้ให้นะ อะไรล่ะ กระจกนะครับยังไม่มีให้นะครับผมนี่ไฟจอดนะครับ เป็นไงน่าใช้ไหม เนี่ยครับก็ถือว่าถ้าเอาไปใช้แบบส่วนตัวไม่ได้หนักมากก็ ใส่แม็กแบบนี้ก็ได้นะครับใส่แม็กแบบนี้ก็ได้ก็ทำความสะอาดง่ายนะครับผมระบายความร้อนได้ดีแล้วก็ได้ความสวยด้วย นี่ ประมาณนี้เนาะก็สำหรับคันนี้ลูกค้าใช้เงินดาวอยู่ประมาณ สองหมื่น นะครับก็ไม่เยอะมาก หรือว่าใครตอนนี้ก็มีโปรดาวต่ำกว่านี้ก็ได้นะครับอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ทักมาสอบถามมาคุยกันละกันนะครับผม จดทะเบียนให้เรียบร้อยนะอย่างคันนี้ผมก็ทำเรื่องจด ต่อข้อให้เรียบร้อยเลย นะครับไม่ลูกค้าไม่ต้องไปจดเองเพราะว่าเวลาซื้อผ่านไฟแนนซ์ถ้าไปจดเองมันยุ่งยากครับมันจะต้องทำเรื่องอ่าขอยืมเล่มจากไฟแนนซ์มาจดเนาะแต่ว่าวันรับรถให้แจ้งเราแล้วกันว่าจะใส่อะไรตรงไหนยังไงบ้างเดี๋ยวเราจดให้เรียบร้อยไปเลยนะครับจะได้ไปวิ่งงานได้เลยเวลาที่ป้ายขาวมา โอเคครับทุกท่านสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้ช่องของเซลล์ต้น ISUZU ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ